อยากสำเร็จสิ่งนี้หรือเปล่าที่มันหยุดคุณ มีอะไรบ้างที่ทำให้คุณไม่เดินหน้าต่อ ไม่มีเวลา นอนไม่พอหรอ เหนื่อยเกินไป ไม่มีพลังงาน เงินทุนไม่พอ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ มันมีอะไรอีกที่ทำให้คุณไม่เดินหน้าต่อ รวมถึงตัวคุณด้วยหรือเปล่าคะคำแก้ตัวฟังยังไงมันก็ดูดีค่ะสำหรับใครก็ตามที่พูดมันขึ้นมา วันนี้คุณต้องเข้าใจเสียใหม่ว่าทุกคำแก้ตัวมันคือคำโกหกค่ะ เพราะว่าในโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แต่คำโกหกมันแก้ได้ด้วยความจริงค่ะ วันนี้คุณต้องกลับมามองที่ความจริง เวลาคุณเห็นคนอื่นขับรถหรู ได้อยู่คอนโดหรูๆบ้านใหญ่ๆมีเงินเก็บเยอะ คุณอย่าอิจฉาเขานะคะ อย่าบอกว่าใช่สิก็เขาคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด อย่าบอกว่าใช่สิก็เขาโชคดีมีพ่อแม่รวย วันนี้คุณต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ จงรู้ไว้ว่าที่เขามีแบบนั้น เพราะเขาทำมันมาอย่างหนักแล้ว ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติที่แล้วกฎแห่งกรรม หรือกฎแห่งการกระทำมันมีอยู่จริงนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำมากทำถูกจุดมันก็ได้ผลทำน้อยทำผิดจุดมันก็ไม่เห็นผลค่ะ ทั้งหมดมันคือสัจธรรมความจริง วันนี้เลิกแก้ตัว เลิกอิจฉาใคร อย่ามัวแต่สงสัยคนอื่นค่ะ เลิกตั้งคำถามกับคนอื่น วันนี้ให้กลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราทำดีแล้วหรือยังโอกาสที่ดีที่สุดในการลงมือทำไม่ใช่พรุ่งนี้หรือปีหน้านะคะ มันคือวันนี้ค่ะ ปัญหาอะไรที่ยังไม่แก้ แก้มันซะ การงาน การเงิน ชีวิตของคุณ ปัญหาคนรอบข้างที่กระทบคุณ อย่าปล่อยปัญหามันค้างคา อย่าให้มันเป็นเสี้ยนตำเท้าคุณ เพราะมันจะไม่หายเจ็บหรอกค่ะ จนกว่าคุณจะบ่งมันออกมา วันนี้คุณต้องลุกขึ้นไปจัดการมันได้แล้วนะคะ ลงมือทำเดี๋ยวนี้และทำทันที ทุกๆคนเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่ต่างกัน คนอื่นมีดี คุณก็มีดีเหมือนกัน มันถึงเวลาที่คุณต้องดึงขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณออกมาแล้ว อะไรก็ตามที่คุณอยากได้ แค่ตั้งเป้า ตั้งใจ แล้วลงมือทำแล้วทุกอย่างคุณจะได้มันค่ะ